หนูอยากเห็นอยากเห็นพังคีกับผาเวียงเขาจีบกันอ่ะ
อุ้ย
เออจีบกันยังไงได้บ้างอ่ะเนี่ยลองจีบ
อุ้ยไปดูคลิปไปดูคลิปเขาป้อนหมู
ไม่ไม่ สดสดอ่ะอยากดูสดสดอ่ะ
กัน
มีคนบอกว่าให้ผาเวียงเป็นพังคีให้พังคีเป็นไอรดาหอ
โอ้เดี๋ยว
เมื่อไหร่จะวันจันทร์จีบกันเลยค่ะหนูต้องการมากว้าว เกรงใจพี่อลีด้วยนะครับ
จับจีบผาเวียงให้หน่อยจีบผาเวียงให้หน่อย
มันมันแบบมันมันมัน
เฮ้ยนี่เพื่อนคนดูนี่คุณดู
ตายนะครับ
พรุ่งนี้ว่างปะเนี่ย
ฮะ
พรุ่งนี้ว่างปะเนี่ย
ผมเหรอ
เออ
พรุ่งนี้ผมไปทำงาน
ทำงานที่ไหน
ผมทำงานที่เอเชียทีคฮะ
อ๋อไปฟิตเนสกันเปล่า
<laughs> วันจันทร์ผมว่างค่อยว่ากันไหม
จีบแล้วก็
ไปฟิตเนสบ้านพี่ไหม เฮ้ย
ไปดูแมวที่บ้าน
ทุกคนทุกคน <laughs> ยังไงเนี่ย
แมวที่บ้านพี่ไหม
<laughs> มันมันมีอะไรทำแม่งทำแม่งก็ไม่รู้นะ
พี่ มาดูพญานาคที่บ้านพี่เปล่า
เอ้ย อันนี้
แน่ใจนะว่าพญานาคไม่ใช่งูเขียว
เฮ้ย งูเขียวหางไหมนะเว้ย ตายแล้วนะมึง
เออจิกหมอนหมอนแตก
เขินแปลกๆมันมันเขินแปลก
มันลุกกันบ้างเหรอครับ
มีคนบอกว่าพิษแรง
คิดแรงมาก
ๆไม่ดีแล้วไม่ดี
มีตูมชนะ แรดครับ
ชนะแล้วชนะแล้ว
เอาคุณเบอร์ดี้เพิ่งมา ขำจนแก้มแตกโอ้ยข่อยฟินเป็นหัวแถวด้อมและฟิน หาเวียงยิ้มหวานแล้วเขินแปลกๆโอ้ยจะไม่ให้เขินได้ไงล่ะฮะ
คือพฤติกรรมเนี่ยผมอาจจะห่ามกว่าคิมจริงนะ แต่เอาจริงๆพอแบบ คิมมายืนให้ พูดตรงนะ เป็นเมีย
เฮ้ยได้มงกุฎน้ำแข็ง
นี่ไง นี่
เออ
เวอร์ชันนี้ให้ชิมฟังหน่อย
คิมที่มีเพลงจะมอบให้
เพลงอะไรฮะ
มีผัวเด้อลา มีขายาดาข้างหลังอะไรมันไม่เข้าโธ่ นี่ก็ส่งเพลงอะไรให้ก็ไม่รู้
Say อายินชิตา
ที่ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน
เวลาวันเนี้ย
ต้องเพลงนี้ต้องเพลงนี้ เธอจะมีใจหรือเปล่า สวัสดีครับคุณเจลลี่ฟิช
มีคนบอกว่าท่านพังคีกลับถ้ำได้แล้วค่ะ
ส่วนส่วนเอ่อนายคินีไลฟ์
มาที่นี่ไลฟ์อยู่เหรอ
นายคินีไม่รู้ไปไหนนายคินีไม่ค่อยไม่ค่อย ว่างอ่ะ
เห็นจะชอบไลฟ์แปลก
นายคินีแบบทำคอนเทนต์อย่างเดียว
ๆเออ
ไม่ ส่วนใหญ่จะไลฟ์กับพี่แนนบ่อย
ใช่บอกเลยตัดผาเวียงบางทีล่าสุดคนกดใจหมื่นแล้วเด้อผาเวียง วิสุดยอด
ตอนนี้
นี่ใช่พังคีกินข้าวโพดไหมครับ
อะไรนะ
นี่ใช่พังคีกินข้าวโพดหรือเปล่าครับ
ทำไมเหมือนหมูเด้งกินข้าวโพดเลย
อ้าวเหรอทำไมเมื่อกี้นี้พวกคืออะไรอ่ะ
พังคีกินข้าวโพดไม่รู้เหมือนกันมีคนคอมเมนต์มา
เมื่อวานเมื่อวานพี่เจอสับเจนซี โหโคตรเบียวเลยอ่ะ
เบียว
พี่มาตั้งนานแล้วคำเนี้ย
รอแล้วพี่ก็แบบคืออะไรวะโคตรเบียว แล้ว แฟนคลับพี่บอกว่าอย่าแก่อย่าแก่
โอ้ยเราไปโชว์แก่ไม่ได้นะพี่ตูม
พี่ทำแล้วอ่ะงงงงงงทางสายตาด้วย
เออเราเราเราไปโชว์ว่าเราเป็น Gen Y Gen Y
เราก็เจน วาย นะแต่แบบ เออ ไม่รู้จะไปทางไหน อย่าเบียว
เดี๋ยวมีคนมีคนมาคอมเมนต์ว่าดูพี่สองคนเหมือนดูซีรีส์วายหนึ่งตอนเลยค่ะ
เฮ้ยจริงๆถ้ามีแบบติดต่อมาให้คิมเล่นกับผมผมเล่นนะ
เนี่ยเอาอีกแล้วหนูเป็น
เอาดีเอาดีเอาดี
ถ้าคิมเล่นกับผมผมเล่นนะเพราะว่าแบบ อ่ะให้ผมเล่นกับคิมผมเล่นกับกล้องเนี่ยผมเล่นได้
เอ้ย
โอเคเลย
หรือหรือภาคสอง
ฮะ โอ้ยพักพัก
บิดไปไกลเกิน บิดไปไกลเกิน
ไอราดากลับกลับมาเกิดเป็นผู้ชายเหรอ งงนะ
หรือภาคสอง
ไม่ใช่
หรือตอนจบของวันพฤหัสนี้
เออ เฮ้ยอย่าไว้ใจช่องวัน
แบบว่าปีหน้านี่แบบว่าเริ่มพิจารณา ซีรีส์วายละ
อืม
เริ่มพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคงไม่ใช่วายแบบน่ารักน่ารักแน่ๆเลยมันต้อง ต้องแบบป่าเถื่อนอะ
แล้วน่ากลัวแล้วนะพี่ตูม
น่ากลัวจริง
เฮ้ย
ไม่รับไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ กลัว กลัวเบรกตัวเองไม่ได้ครับโอ้โห
มีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ตามต้องเป็นนางเอก ดูแล้วรู้เลยเหรอ ดูแล้วรู้เลยเหรอ อันนี้ อันนี้ด้อมด้อมพังคีผาเวียงเป็นคนเขียนนะ
ไหนเบ่งกล้ามดิ เบ่งกล้าม
ใครใครพี่ตูมเหรอ
ขึ้นเบ่งกล้าม
โอ้โห
เนี่ยดูแขนก็รู้แล้วใครเป็นผัว
เอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรทำไม
อะไรอะ ใครส่งของขวัญมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมีคนเขาเป็นแจ้งข่าวว่าแบบมีคนแบบได้รับ Universe เลย
อ๋อ
ห้องห้องห้องเราไม่มีมั้ง
Universe ที่มันเท่าไหร่ครับ
Universe มันแป๊บนึงนะ มันประมาณสักหมื่นเหรียญวะไม่รู้เหมือนกัน
หมื่นเหรียญแล้วมันคิดเป็นเงินเท่าไหร่
สองพันกว่าบาทอะ
อุ้ยสบายสบายนะ
เฮ้ย เราไม่ยก
สบายนะเธอ
ว่าสองพันกว่าบาทแล้ว
ครับผม muchas gracias
พันทิน
หกพันบาท
อ๋อ
เดี๋ยวหกพัน
โอ้โห คุณใหญ่พี่คิมจะจอมพี่ตามว้าว
เลยนะ อะไรว่าไงนะ
ซีรีส์วายที่ผมเคยเล่นไอ้พระเอกกับนายเอกอะชื่อคุณใหญ่กับจอม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแต่ว่าผมเป็นคุณใหญ่พี่ตูมเป็นเจ้าจอม
อ๋อนี่ไงแล้วจอมก็อยู่กับเอื้องพึ่งนี่ไง
เออนี่ไงพี่อลิก็เล่นไง
นี่พี่ต้องให้เขาส่งมังกรพ่นไฟ
ทำไมอ่ะ
สองหมื่นหก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ
โอ้มันมีผลเยอะอีกเหรอ
ซึ่ง ซึ่งน่าจะต้อง โอ้ เยอะมากเลยสองหมื่นหกนี่ก็ประมาณหมื่นห้าได้มั้ง
สองหมื่นหก โอ้
สองพัน ปาวานมันสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบอะเมื่อกี้ผมดูอยู่
พี่คิมเป็นลูกครึ่ง
เหรียญนะไม่รู้ว่าหนึ่งเหรียญมันเท่ากับเท่าไหร่อะ
พี่คิมเป็นลูกครึ่งครับ
เฮ้ยพี่มิ้นมาสวัสดีครับพี่มิ้น ใต้คำซิงมากินต้มปลามาจ้า
มักกินอยู่ครับ ต้มปลา
เอาดี อี พี นั้นผมแบบ น้ำลายไหลอะอยากกินมากอะ
ก็ต้มอร่อยนะพี่ชิมอร่อยจริง
จริงเหรอ
อร่อยจริง
ต้มปลานี่เป็นแบบอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากตอนแบบสมัยเด็กๆแล้วแม่แบบชอบให้กินกับข้าวเหนียวแล้วผมจะชอบเอาข้าวเหนียวอะใส่ลงไปในต้มปลาแล้วแบบขยำขยำขยำเข้าไปกับเนื้อปลา
นะ
เออ
แล้วคุณแม่คิมทำต้มปลาอร่อยมากแบบ
อืม เดี๋ยวไว้มากิน
วันนั้น วันนั้นไปซ้อมดนตรีก็ได้กิน
อืม
ใช่ปะแม่ทำวันนั้นนะ
ใช่ใช่อุ๊ยขอบคุณพี่มิ้นนะสำหรับดอกไม้ Kim brother, please share with us how you can balance your two languages. Um, I I was born with both of them, so don't really have to think about this too much. ขอบคุณพี่มิ้นมากๆเลยนะครับ
มันมันเล่นกินอีก